สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเชียนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับพิธีกรนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปรินีจตุชื่อหมิวนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนในกลุ่มค่ะ ชื่อกลุ่มว่าเชียนะคะ
โอเค โอเคครับ
คนที่หนึ่ง เคนโดนะคะเป็นนักโยเลยค่ะ
เอาแล้วจ้างกล้องแล้วครับ
ยาดักเลยครับ
โอเคครับ ต่อครับต่อ เหม่งมหาปลัยใช่ไหมครับ โอ้ฉายานี้เท่มากครับ
เป็นหัวหน้ากลุ่มรอการ
โอ้ my god
หัวหน้าห้องกระบวนการดมกาว
คุณจังครับ เงยหน้ามาหากล้องหน่อยครับ เงยหน้าแค่นี้อย่าเงยเลยดีกว่าครับ ลงไปเหมือนเดิมเลยครับ <laughs> โอ้ยผมพูดเล่นขึ้นมาขึ้นมา <laughs> ต่อครับ เอ้า <laughs> ไม่ใช่รายการตลกนะครับ สัมภาษณ์ต่อนะครับ
คนนี้นะคะหุ่นดีมากเลยค่ะน้ำหนักแค่40เองแต่ที่สามารถเลยค่ะ แล้วคนนี้ค่ะชื่อนุช
นางหันมือจวกเลย
<laughs> โอเคครับ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ